ใครหาบ้านเช่าติดถนนบางนาตราดกด save คลิปนี้ด่วน เพราะนี่เป็นบ้านเช่าสไตล์อังกฤษที่ดูเรียบง่าย แต่แฝงอะไรที่คิดมาแล้ว และที่นี่คือ Setthasiri Bangna กม.สิบ หลังนี้ชื่อแบบบ้าน LAWRENCE นะครับ พื้นที่ใช้สอย สองร้อยสี่สิบเจ็ด ตารางเมตร ภายในเป็น สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำนะครับ พอเข้ามาก็จะเจอกับ living space ขนาดใหญ่นะครับ ที่จะเชื่อมต่อติดกับโซนรับประทานอาหาร ซึ่งใหญ่พอที่จะจัดทานแบบ หกถึงแปด คนครอบครัวใหญ่ได้เลย และห้องครัวกับโซนซักล้างเนี่ยเขาเอาไปไว้ด้านข้างทำให้บ้านเนี่ยดูเป็นระเบียบมากขึ้น และขนาดของพื้นที่ครัวเนี่ยสามารถใช้งานได้จริงเลย ยังไม่พอนะครับชั้นหนึ่งเขายังมีห้องอเนกประสงค์สำหรับทำเป็นห้องทำงานหรือห้องนอนผู้สูงอายุก็ได้ มา มาดูชั้น สอง กันบ้าง ชั้นนี้ก็จะมี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะครับ เริ่มกันที่ห้องนอนห้องแรกนะครับจะเป็น Master Bedroom นอกจากพื้นที่พักผ่อนขนาดใหญ่แล้วนะครับเขายังมีเฟอร์นิเจอร์มาให้พร้อมเลย เรียกได้ว่าไม่ต้องตกแต่งอะไรเพิ่มแล้วฮะ คือชั้นสองเนี่ยเขาจะมีห้องน้ำขนาดใหญ่อยู่ในห้องนอนแบบนี้ทุกห้องนะครับ คือบ้านเนี่ยเขาออกแบบมาสำหรับครอบครัว แต่ว่าก็ให้ความเป็นส่วนตัวสำหรับทุกๆคนในบ้าน เพราะฟังก์ชันการใช้งานมันครบตั้งแต่พื้นที่ทำงานไปถึงห้องน้ำเลย ราคาเช่าอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทครับ และนี่เลยคลับเฮาส์ที่เรารอคอย เข้ามาพร้อมกับสระว่ายน้ำวิวดีๆขนาดใหญ่ ฟิตเนสอุปกรณ์ครบ ห้องประชุม และ Co-Working Space ที่ให้มาถึง สอง ชั้น และเขายังมีพื้นที่สวนขนาดใหญ่ด้วยครับ ใครจะมาเดินเล่นชิลๆก็ทำได้ตามสบาย ส่วนทำเลอยู่ติดถนนบางนาตราด ใกล้ห้างสรรพสินค้าเมกะบางนา และดีไซน์วิลเลจ และยังใกล้ทางพิเศษบูรพาวิถี ใครที่ดูแล้วสนใจก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมบ้านก่อนได้ครับ